กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักพระเครื่องอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ มาเลย เรามีพระเครื่องสวยๆใหม่ๆนะครับ วันนี้ EP นี้นะครับ พระพร้อมกรอบสวยๆเยอะเลยนะครับ เพราะว่าได้มาใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ นี่เลย 0966614848 นะครับ ID Line กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับ หรือว่าแคปหน้าจอสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ มา องค์ละ 300 นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับ มาเรามารับชมองค์ที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับอ้าวนี่เลยองค์นี้องค์ที่ 1 เลยละกัน เหรียญหลวงพ่อกันนะครับ วัดพญาตนะครับ นี่นะครับ ปิดทองนะครับ นี่เดิมๆนะครับ เนื้อทองแดงปิดทองนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ 1 ไปเลย องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ ตามด้วยพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ นี่นะครับ นี่เนื้อผงนะครับ จุ่มรักนะครับ ปิดทองนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ 2 นะครับ นี่พร้อมเลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 3 นะครับ เอาเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เดี๋ยวให้ซูมให้ดูมวลสารนะครับ นี่นะครับ องค์นี้จะออกแห้งๆนะครับ เนื้อออกแห้งๆนะครับ มีคราบรักนะครับ นี่นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะแก่น้ำมันตังอิ้วนิดนึงนะครับ นี่นะครับ แห้งๆนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ รักเต็มหลังแผ่นเลยนะครับ นี่เคลือบรักไว้ด้านหลังเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ 3 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 4 นะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ สวยงามมากๆนะครับ โลหะโหขึ้นอมสนิมแล้วนะครับ นี่นะครับ เหมือนอันนี้มีเม็ดป่ะนี่นี่อ้อไม่ใช่นึกว่าเม็ดในก้นนะครับนี่ดูเนื้อนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ 4 นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์ต่อไปกันเลยนะครับ องค์ที่ 5 นะครับ นี่นะครับ พระกิ่งพระกิ่งนะครับ นี่นะครับ พระกิ่ง วัดบวรนะครับ กิ่งแต่งวัดบวรนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ 5 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 6 นะครับ นี่เลยเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ เนื้อทองเนื้ออัปปะก้านะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ 6 นะครับ เนื้ออัปปะก้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่7นะครับเป็นพระกิ่งสวนเต่าหลวงพ่อเต๋นะถ้าจำไม่ผิดนะใช่ครับกิ่งสวนเต่าหลวงพ่อเต๋ปี 2500 นะครับพระกิ่งคงทองนะครับหลวงพ่อเต๋นะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่7องค์ต่อไปครับผม องค์ที่8นะครับ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่นะครับลงรักปิดทองด้วยนะครับหลังมีรอยจานนะครับ องค์นี้องค์ที่8นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไข่วัดเชิงเลนนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่9นะครับจะเป็นเหรียญอัปปาก้านะครับหลวงพ่อเกษมลงยานะครับ ปี17นะครับนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเนื้ออัปปาก้าลงยานะครับองค์นี้นะครับองค์ที่9นะครับ องค์ต่อไปกันเลยนะครับองค์ที่10นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญลงยานะครับ หลวงปู่ศิลานะครับเบอร์นี้เบอร์ที่10นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับรวยรวยรวยล้านล้านนะครับนี่รุ่นรวยล้านล้านนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับสวยงามมากๆนะครับองค์นี้องค์ที่10นะครับใครไว้ก่อนได้ก่อนไปเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่11นะครับ เอารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตามานะครับเนื้อจัดๆเนื้อโหดๆนะครับสภาพผ่านการใช้มานะครับ นี่นะครับแต่เนื้อจัดมากนะครับเนื้อโหดๆเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับนี่นะครับสภาพผ่านการใช้มานะครับแต่เนื้อเก่ามาก องค์ต่อไปครับองค์ที่12นะครับ จะเป็นพระปิดตาหัวจรวดนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตาหัวจรวดนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับ มีรอยจานนะครับก้นนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่12นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่13นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันเนื้ออัปปาก้า นี่ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหน้าอีกหนึ่งนะครับ องค์นี้องค์ที่13นะครับเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่14นะครับ เอานี่ดีกว่าวัดระฆังมั่งเกตบัวตูมนะครับ องค์นี้นะครับนี่นะครับพร้อมกรอบอย่างดีเลยนะครับเลี่ยมไมคอนแล้วนะครับนี่ขึ้นคอได้เลยนะครับองค์นี้องค์ที่14นะครับนี่นะครับจะเป็นพิมพ์เกตบัวตูมนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ สวยจดงดงามนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่14นะครับ เป็นไง สวยนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่15นะครับ เอาพระซุ้มกอมั่งนะครับ พระซุ้มกอเนื้อสีดำนะครับ ลงรักสีแดงนะครับ นี่เนื้อดำลงรักแดงนะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะครับ นี่คราบกุเดิมๆนะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่15นะครับ สวยจดงดงาม องค์ต่อไปครับ องค์ที่16นะครับ เอาเป็น ลูกอมดีกว่าองค์นี้องค์ที่16เป็นลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ นี่นะครับรอยจานนะครับ เขียวสวยปีกแมงทับเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่16นะครับ ลูกอมวัดอนงเนื้อเมฆสิทธิ์ นี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่17นะครับ จะเป็นเหรียญอัปปะก้านะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ ลงยานะครับ ลงยาลายธงชาตินะครับ เหรียญอัปปะก้าลงยาลายธงชาติหลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้องค์ที่17องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่18นะครับ นี่ดีกว่ารูปหล่อหลวงพ่อยอดนะครับ วัดหนองปะหมอรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่18แล้วนะครับ ก้นอุดนะครับ นี่หลวงพ่อยอด องค์นี้องค์ที่18สวยงามมากๆนะพี่นะ องค์ต่อไปครับ องค์ที่19นะครับ เหรียญเต่านี่เหรียญเหมือนเต่านะครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่19เนื้อทองแดงนี่ ใครไว้ก่อนได้ก่อน ใครมีไลน์ใครมีอะไรก็ทักทายกันมานะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่20นะครับ เอาพระอะไรดีนะ พระกุมั่งขุนแผนใบพุทราละกันนะครับ องค์นี้องค์ที่20นะครับ เป็นพระขุนแผนใบพุทรามั่งนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับคราบกรุ คมชัดเจนพิมพ์นะครับ มวลสารก็มีนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่20นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่21นะครับ นี่เหรียญหลวงปู่หมุน เนื้ออัปปะก้าลงยานะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ เนื้ออัปปะก้าลงยาองค์นี้องค์ที่21องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับ นี่นะครับ รูปหล่อเก่าๆไม่รู้ที่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่22นะครับ รูปหล่อเก่าๆไม่ทราบที่นะครับอ๋อหลวงปู่เอี่ยมนี่ น่าจะเป็นหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยม น่าจะเป็นปี15นะ องค์นี้องค์ที่22นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่23นะครับ จะเป็นพระรอดนะครับ นี่นะครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยงามมากๆ พร้อมกรอบเลยนะครับ นี่ดูเนื้อด้านในนะครับ โอ้โห แก่งมากๆนะครับ ลึกคมชัดลึกหูติดนี่ตาติดหูติดทั้งสองข้างนะครับลึกนะครับนี่นะครับ เนื้อดีเลยนะครับนี่นะครับ พิมพ์ใหญ่ซะด้วยนะครับพร้อมใส่กรอบมาเลยขึ้นคอได้เลยนะครับเอามาดูด้านหลังกันมั่งนะครับนี่นะครับมวลสารด้านหลังนะครับ นี่ องค์นี้นะครับองค์ที่23พระรอดพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับองค์ที่24นะครับเอาวัดเกตดีกว่าวัดเกตพิมพ์เข่าบ่วงนะครับนี่นะครับ วัดเกตพิมพ์เข่าบ่วงนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่24นะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับวัดเกตพิมพ์เข่าบ่วงนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่24นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่25นะครับเอาหลวงปู่ทวดมั่งนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับปี97นะครับขึ้นไข่เลยนะครับนี่นะครับด้านหลังมีแร่เหมือนกันนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่25นะครับสวยงามมากๆนี่นะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่26นะครับ เป็นเหรียญวัดไร่ขิงนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่26นะครับนี่เลย องค์ต่อไปครับ องค์ที่27นะครับ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่27นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรก นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่28นะครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยเนื้ออัปปาก้าองค์นี้นะครับองค์ที่28นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่29นะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับเนื้อทองเหลืองนะครับปั๊มรุ่นแรกนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่29ครับผมนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่30นะครับ สมเด็จนะครับกรุเก่านะครับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับเป็นกุเก่านะครับ ดูเนื้อนะครับนี่นะครับ นี่เนื้อเป็นจ้ำเป็นจ้ำนะครับมวลสารนะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุเก่านะครับบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับนี่นะครับเป็นพระกุเก่านะครับ โอ้โหองค์จริงนี่ส่องมันเลย นี่นะครับมวลสารจะเป็นประมาณนี้นะครับเนื้อพระนะครับนี่นะครับ เนื้อพระก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสวยๆนะครับองค์นี้กุเก่านะครับองค์ที่30นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่31นะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ เจ้าของพระองค์นี้นะครับผมว่าเขาน่าจะไปล้างแล้วเขาก็เอามาเลี่ยมนะครับนี่นะครับ เขาเอาไปล้างแล้วก็เอามาเลี่ยมนะครับสุกเลยนะครับสุกเหมือนทองคำเลยนะครับนี่นะครับ สุกปึ้งเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่31นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่32นะครับ จะเป็นเหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อกวยนะครับ ลงยานะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะออก สุพรรณบุรีนะครับ เหรียญจตุรพิธหลวงพ่อกวยนะครับ ลงยานะครับเนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้องค์ที่32องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่33นะครับ เอาเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ พิมพ์เล็กมีกระหนกข้างนะครับ หรือว่าเขาเรียกกัน ปิดตาข้างกระหนกนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ เนื้อโซนนี้แช่น้ำมนต์นะครับ นี่นะครับ เส้นเกศาหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ ขึ้นไข่เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ องค์นี้องค์ที่33องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่34นะครับ นี่ดีกว่า พระชัยนะครับ พระชัยนะครับ พระชัยเก่าๆไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่34นะครับ นี่เนื้อเก่ามาก องค์ต่อไปครับ องค์ที่35นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับ เหรียญพัดยศหลวงพ่อจงเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก องค์นี้นะครับ องค์ที่35นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่36นะครับ จะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ ไม่รู้ที่นะครับ นี่นะครับ ใครรู้ที่จัดไปนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่36องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่37นะครับ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น2นะครับ นี่นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น2นะครับ องค์นี้องค์ที่37นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่38นะครับ เอาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐนะครับ เนื้อทองแดงลมดำเดิมๆนะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่38องค์ต่อไปครับผม องค์ที่39นะครับ เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดเช่นกันนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ กิ่งนะครับ เนื้อเมฆพัดวัดสุทัศน์นะครับ นี่สวยงามจริงๆนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่39องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่40นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือ3แถวนะครับ องค์นี้องค์ที่40แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่41นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อขันเนื้อทองแดงนะครับ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนี่ องค์นี้องค์ที่41ครับผม องค์ต่อไปนะ องค์ที่42นะพี่ จัดไปกันต่อเลย วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ที่42นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เนื้อหานะครับ องค์นี้จะมีคราบแป้งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่42นะครับ ชอบองค์ไหนก็ทักทายกันมา นี่ด้านหลังเป็นรอยปาดแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้องค์ที่42องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่43นะครับ นี่ดีกว่า ปิดตาเนื้อผงไม่รู้ที่ นี่ปิดตาเนื้อผงเก่าๆไม่รู้ที่นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่จีนหลวง โอ้โหหลวงปู่อะไรเยอะแยะหลวงปู่ไข่ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่43นะครับเผื่อใครชอบ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่44นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ เป็นนิยมหูใบสีนะครับ สวยงามเลยนะครับ เนื้อพระนะครับ นี่นะครับ โอ้โหสวยจริงๆ เนื้อจัดมาก องค์นี้นะครับ องค์ที่44นะครับ นี่หูปะบานะครับ หูปะบาเลยองค์นี้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่45นะครับ จะเป็นหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะเล็กนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสะเล็กนะครับเนื้อ ไม่ต้องมีคำบรรยายอะไรนี่นะ ให้ลึกซึ้งนะครับ เพราะว่าองค์พระเขาบรรยายในตัวอยู่แล้ว องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่46นะครับ เอานี่ดีกว่า เหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญยืนนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ ลงเนื้อทองแดงลงยาสีเขียวนะครับ นี่นะครับ รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกนะครับ กฐินรุ่นแรกนะครับ ปี2566นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปยืนนะครับ หลวงพ่อศิลายืนเนื้อทองแดงลงยาสีเขียว องค์นี้องค์ที่46องค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 บาท ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง องค์นี้นะครับ องค์ที่47นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์7ชั้นนะครับ ด้านหลังเป็นตลับหลังตันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่47นะครับ เป็นตลับหลังตันโหเนื้อโหดมาก เนื้อน่าจะโดนใจใครๆหลายคนมากเลย เนื้อโซนนี้แตกลายงามันๆแบบนี้นะครับ วัดเกตพิมพ์7ชั้นนะครับ โอ้ สวยงามมากๆ องค์นี้นะครับ องค์ที่47นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่48นะครับเป็นพระปิดตาวัดอนงนะครับ นี่นะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่48นะครับนี่สวยงามจริงๆองค์ต่อไปครับองค์ที่49นะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับเนื้อดินนะครับเนื้อออกสีดำนะครับหายากนะครับเนื้อสีดำแบบนี้นะครับ เป็นในคราบกรุยังมีให้เห็นนะครับเป็นพระลีลาอ่อนช้อยเลยนะครับนี่นะครับเม็ดขนุนกรุกำแพงเพชรนะครับ เนื้อสีดำนะครับไม่ค่อยเจอนะครับเนื้อสีดำแบบนี้นะครับสวยงามจริงๆนะครับองค์นี้องค์ที่49นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่50นะครับจะเป็นเหรียญแปะลงสีรุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่50นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่51นะครับ นี่เหรียญหล่อเก่าๆไม่รู้ที่นะครับเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่51นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่52นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับเนื้อผงนะครับลงรักปิดทองนะครับนี่นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ นี่สวยงามจริงๆองค์ต่อไปนะครับองค์ที่53นะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับลงรักนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับเนื้อพระองค์นี้แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับนี่นะครับ คลาสสิกมากๆนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่53นะครับ นี่สวยงามจริงๆนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่54นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเก่านะไม่รู้ที่เช่นกันถ้าให้เดาก็หลวงพ่อห้องวะ องค์นี้นะครับองค์ที่54องค์ต่อไปครับองค์ที่55นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปี05นะครับลงรักปิดทองเช่นกันนะครับนี่เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ ลงรักปิดทองนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่55นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่56นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่องค์นี้ก็เนื้อเป็นเทียนไขเลยนะครับนี่นะครับเนื้อออกเป็นเทียนไขเลย นี่องค์นี้นะครับเนื้อออกเป็นเทียนไขเลยนะครับ องค์ที่56นะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับ แม่ รู้สึกว่าผมชอบเล่นพระสมเด็จไปเลยนะเนี่ย นี่นะครับเหมือนตัวเองชอบพระสมเด็จเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่57นะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายใหญ่นะครับนี่นะครับเป็นขี้ตาสี่ชายใหญ่เนื้อจัดดีนะครับเนื้อจัดจ้านดีนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่57นะครับ ก้นนะครับนี่นะครับพุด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 นะครับสวยงามจริงๆนะครับ เนื้อโหด องค์ต่อไปครับองค์ที่58นะครับเป็นเหรียญโอ้โหเก่าเลย เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเจริญพรล่างนะครับเนื้ออัปปะก้าลงยาสีฟ้านะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่58นะครับนี่ข้างในยังสวยอยู่เลยนะครับ นี่นะครับเนื้อปากก้าลงยานะครับเจริญพรล่างนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่58องค์ต่อไปนะครับองค์ที่59นะครับนี่นะครับเป็นวัดระฆังนะครับ พิมพ์อะไรเนี่ยพิมพ์ใหญ่นะ น่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ สวยงามอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่59นะครับนี่ ดูเนื้อ แบบเป็นจ้ำเป็นจ้ำ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่60นะครับ60เอาบางขุนพรหมมั่งดีกว่า บางขุนพรหมกุใหม่ไปไหนหมดวะเนี่ย เอานี่ดีกว่าเอาบางขุนพรหม ไปไหนหมดวะ อุ้ย อ่ะเดี๋ยวองค์ที่60เอาเป็นหลวงพ่อเงินล้วนแล้วกัน อ่ะ60นะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับนี่องค์นี้องค์ที่60นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเนื้อออก คล้ายๆขันลงหินเลยนะครับ เป็นคราบนะครับนี่นะครับ พระเขาจุ่มรักมานะครับพระเขาจุ่มรักมานะครับ องค์นี้จุ่มรักมานะครับนี่นะครับก้นสวยงามมากๆนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่60องค์ต่อไปนะครับองค์ที่61ก็นิยมนะครับนี่โห จัดทุกองค์เลยนะครับเนื้อนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่61นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับ นี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่62นะครับนี่ก็พิมพ์นิยมนะครับ ใครซื้อหลวงพ่อเงินบอกหมายเลขผมด้วยนะครับใครซื้อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมบอกหมายเลขผมด้วยนะครับ นี่เนื้อจัดทุกองค์เลยนะครับองค์นี้องค์ที่โหตะไบ องค์นี้องค์ที่62นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่63นะครับนี่นิยมอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่63นี่นะครับ นี่ก้น องค์ต่อไปครับ องค์ที่64นะครับ64นะครับ เอาองค์นี้แล้วกันสมเด็จ เกศบัวตูมนะครับ เกศบัวตูมนะครับ นี่นะครับ ลงรักนะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมลงรักนะครับ เนื้อหาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ องค์สุดท้ายนะครับ องค์ที่ 64 นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ มีกระเทาะนิดนึงนะครับ มีกระเทาะนิดนึงนะครับ สวยงามนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ เป็นเกศบัวตูมนะครับ องค์นี้องค์ที่ 64 นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ รีบโทรรีบมาปิดได้เลยนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ